สวัสดีครับ วันนี้ปาฏิหาริย์ตำนานดังครับ จะพาไปย้อนตำนานเรื่องราวความรักและการรอคอย ก่อนที่จะหายไปตลอดกาลกับเรื่องเล่าตำนานที่มีอยู่จริงของยายสาครับ ยายสาคือใครสำหรับเรื่องราวตำนานของยายสาเนี่ยที่นายคามินเลิศชัยประเสริฐ ศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยต้องการจะสื่อเรื่องราวของยายสาที่เกิดขึ้นจริงในอดีตเมื่อประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เดิมทียายสาเนี่ยมีที่พักนะครับเป็นกระท่อมอาศัยอยู่กับสามีที่บริเวณเนินเขา หลังจุดที่แสดงศิลปะในปัจจุบันนี่แหละครับ อาชีพของยายสาหลักๆเลยกับสามีเนี่ยก็คือการทำประมงออกทะเลหาปลา เรื่องราวมีอยู่ว่าครับทุกๆวันเนี่ยยายสาจะเดินมาส่งสามีนะครับเพื่อออกทะเลหาปลาทุกๆวันที่แหลมริมเขา ซึ่งก่อนที่สามีจะออกทะเลก็ได้บอกได้พูดกับยายสาว่ารออยู่ตรงที่มาส่งนี้นะ ก็คือบริเวณแหลมริมเขานี่แหละ แต่อยู่มาวันหนึ่งครับ สามีของยายสาเนี่ยก็ออกออกเรือไปหาปลาตามปกติเลย แต่เกิดประสบอุบัติเหตุเจอคลื่นลมแรงครับ เรือล่มเสียชีวิตอยู่กลางทะเลยายสาก็เฝ้ารออยู่ที่แหลมหินจุดเดิมเลยครับ ตามสัญญาที่ให้ไว้กับสามี ข้าวปลาไม่ได้กิน แล้วก็เกิดอาการวูบเป็นลมตกไปในทะเลเสียชีวิต จนต่อมาครับเรื่องราวของยายสาก็มีการเล่าขานต่อๆกันมาจนศิลปินเนี่ยได้มีการนำไปก่อสร้างเป็นศิลปะยายสาจนโด่งดังในปัจจุบัน ตอนมีชีวิตนะครับยายสาเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยท้อใจ ไม่เคยกลัวอะไรเลย เพราะยายสาเคยพูดให้ฟังตอนมีชีวิตว่า อยู่ก็ไม่กลัว ตายก็ไม่กลัวยายสาก็ยังคงรอครับ รอจนสิ้นลมหายใจสุดท้าย เหลือไว้เพียงแค่รูปปั้นแทนตำนานการรอคอยคนรักที่หวนกลับมา และเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ นักท่องเที่ยวทั่วไทยเลยครับ โดยเฉพาะคนพื้นที่แหลมริมเขาอ่าวนางเนี่ยก็ต้องใจหายไปพร้อมๆกันครับ เมื่ออุทยานพีพีครับ สั่งทางเทศบาลให้รื้อถอนศิลปะของยายสาออกจากแหลมริมเขาอ่าวนาง หลังเวลาผ่านมานาน สอง ปีครับ แล้วก็หมดเวลาตามที่ขออนุญาตไว้ตำนานยายสาก็คงหลงเหลือไว้เพียงแค่เรื่องเล่า ให้เราได้นึกถึงแล้วก็รับรู้ว่ายายสามีความศรัทธาในความรักมากแค่ไหน ก่อนเหลือทิ้งไว้เพียงตำนาน และนี่คือเรื่องของยายสากับความรักและการรอคอยที่จะเป็นตำนานตลอดไป สวัสดีครับ